ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
อ่าฮ่า เป็นไง ตัวหล่อเท่ไหมทำไมโมเดลนี้หัวมันลอยวะ ดูดิ หัวลอย <laughs> เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไหนสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแหละ ที่มีแต่ฝรั่งแย่มีแต่ฝรั่ง คะแนนสูงสุดในเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เอ็ม นะครับ ตอนนี้เขาน่าจะไม่อยู่มั้งซูเปอร์วันเขาอยู่ไหม ตัวม่วงๆเหรอ ม่วงม่วงอ๋ออยู่นู่นนะครับ อ่าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมแรกๆนะครับ ก็ speed เนี่ยที่ผมปรับไว้นะทุกคนก็จะเป็น speed ระดับสอง ส่วนขนาดปุ่มผมจะปรับเป็นระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับนะ ส่วน arrow นะครับ ส่วนปุ่มกดนะครับ ก็จะเป็น แซด เอ็กซ์ สองสาม นั่นเองประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราต้องหาคนมาเล่นแล้วนะ ยูกิคนนี้สกอร์เท่าไหร่ เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้าน โอ้ คนนี้เลย เขาเล่นไหมอ่ะ ขอเล่นนะจุจุ ให้เขาเลือกเลยก็ได้ เอาเนวาดาดีกว่า ด่านสบายๆ ผมชอบด่านที่มันสบายๆน่ะ เฮ้ยเฮ้ยดี battle ว่ะ
Three, two, one, go!
ถ้าเรา no miss ได้ ฝรั่งก็จะแบบซูเปอร์ร้องโป ถ้าทำได้นะ เรามาลุ้นกัน อันนี้ผมยังไม่ได้ warm เลยเนี่ย ชิบหายแล้ว เราแค่ชนะเขาได้เขาอาจจะมีปฏิกิริยา โอ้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 แย่แล้วก็ดู คนนี้สกอร์ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านกว่าๆครับ อืม อืม โอ้ย มาต้องมาแน่ๆ ถ้าเขาไม่ร้องโปรเขาจะเป็นคนที่แบบคิดได้มาก เหมือนเขาแบบอารมณ์เหมือนเขารู้อะ ลองดูลองดูต้องต้องรอดูต้องรอดู เขาพลาดไปร้อยสามสิบเจ็ดตัวแล้วอะ โอ้ยเมื่อยจัง โอ้ เก้าเก้าจุดเก้าห้าโอ้เมื่อยอยู่นะทำไปเล่น ผมว่ามันต้องมีตอนแถมแน่เลยเพลงนี้จำได้อยู่นิดนึง ยังมีท่อนลุยอีกอะ โอ้ย อืม โอ้เก้าเก้าจุดเก้าหก <laughs> เฮ้ยคนนี้เขาสกอร์เท่าไหร่อ่ะก็เก้าเก้า ตั้งจัดแล้วแหละ อ่าเอาเป็น Imposter ละกันนะแล้วก็เอาเป็นเอ่อ Reactor ปุ๊บโอ้ยเกือบแล้ว อ่า Reactor Reactor
Three, two, one, go!
เอาว่ะ เพลงสุดมันที่ทุกคนชื่นชอบนะฮะ Imposter Reactor นั่นเอง โอ้ อืม โอ้เฮ้ยฝั่งนี้มันยากขนาดนี้เลยวะ ปะ ปะปะ ปะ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  โอ้โห จี้ เอ้ยเขาก็เก่งอยู่นะ พลาดไปสองตัวเลยทีเดียวเชียว ปั๊ม ปั๊ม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  เอาวะ ปั๊มปั๊ม โอ้ จี้ โอ้ โอ้ อืมอืม อืมอืมอืม อ้าวกดผิด ไม่ผมไปกดทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมกดผมไม่นับนะผมพลาดสองตัวโอเคป่ะ <laughs> จีจี โอ้คนนี้คนดีมากไม่สงสัยอะไรเลยเยี่ยมจริงๆผมชอบนะคนแบบนี้ เฮ้ยมาได้แล้วคนนี้เขามีชนะต่อเนื่องสิบเจ็ดครั้งสกอร์สองร้อยห้าสิบห้าล้านเฮ้ยผมเองขอได้ไหมเออผมจะเอาเพลง qt มามาเอาสกอร์เข้าไปเว้ยทุกคนเพลง qt อยู่ไหนวะ qt อยู่ข้างบน Termination ไม่ไง เฮ้ยเอาด่านสบายๆนะย้ำเขามีชนะต่อเนื่องสิบแปดครั้งไม่ได้เห็นแล้วมันขัดตา
Three, two,
เราต้องเอาออกจากประวัติศาสตร์โลก คุณนั้นไม่มีทางขึ้นระดับหนึ่งหรอก ไม่มีทาง มาฮึบ เฮ้ยตึงคนนี้ตึงคนนี้ตึง เอาว่ะ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยแย่แล้ว ผมพลาดไปสองตัวเขายังไม่พลาดเลย เฮ้ยผมจะแพ้เขามาก่อนนะเนี่ย <laughs> เออพลาดแล้วพลาดแล้ว พลาดสามตัวแล้วเอ้ยผมตื่นเต้นอ่ะมือมือมือไม่นิ่งมือไม่นิ่ง ตื่นเต้นทำไมวะทำไมทำไมกันทำไมกัน ทำไมทำไมทำไมกันทำไมกันตื่นเต้นตื่นเต้น มือไม่นิ่งมือไม่นิ่ง มือไม่นิ่งเลยมือไม่นิ่งเลย <laughs> ปาม โอ้โห เกลียดอันนี้จังเลย ไอ้ ป่าลาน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 า เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตึงคนนี้ตึงมาก ตึงตึงมากไม่ไม่ได้ไม่ได้เราจะแพ้เขาไม่ได้ เขามีถ้วยสิบแปดอันเราต้องเอาออกจากหน้าประวัติศาสตร์ เออเออพลาดได้เยอะเออนั่นแหละนั่นแหละพลาดได้เยอะพลาดได้เยอะ <laughs> พลาดได้เยอะเออเออพลาดได้เยอะ เออเออเออพลาดได้เยอะเออนั่นแหละเออเออยี่สิบแปดตัวละเออเออ สามสิบกว่าตัวละเออนั่นแหละ <laughs> เออ เฮ้ยผมมีสิทธินะสูงมากตอนนี้เขาพลาดเยอะมาก มานะพลาดตัวหนึ่ง พลาดไปหกตัวตัวแล้วเนี่ย ผมชนะชนะเขาได้แล้วก็ ดีละ เออ อ่า เย้ เย้ <laughs> เรียบร้อยถ้วยหาย จีจี เรียบร้อยถ้วยเขาหายแล้ว พอใจแล้ว เห็นเขาถ้วยเยอะผมเลยหมั่นไส้ แค่นั้นเอง
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.